อันนี้เขาเรียก ทำเลทอง ไม่ใช่ทะเลทองเนาะโอเค ทะเลทองอ่ะ ตัวนี้ถ้าเราเปิดปิดนะครับผมก็ จะมีปุ่ม input input ก็จะเลือก HD HD 1อันนี้เราต่อไปที่ HD 1ก็จะขึ้น HD 1ถ้าเกิด HD เสียเราสามารถใช้3สี ก็คือ AV ก็คือข้างหลังก็จะมี3สีสีเหลืองสีขาวสีแดงก็เรียก AV ตรงนี้ก็ จบขบวน กดออกโอเค ทีนี้ การจูนข้างบน การจูนข้างบนกด info ตรงนี้ สายจะมีน็อต ล็อกเสา2ตัว สายก็สายนิดนึง ก้มเลยจะมีน็อตล็อกจานข้างละ2ก็คือใช้เบอร์10นะก้มเงยหาให้ได้คุณภาพสัญญาณ 83สัญญาณ82 83ประมาณหรือเนี่ยสูงสุดเท่านี้แหละประมาณนี้ คือจูนให้คุณภาพสัญญาณขึ้น ก็จบกระบวนการแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่น
แนะนำกันหน่อยนะเพราะว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะ
ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่งข้างบนก็ต้องวิดีโอ มองจ่อเลขตรงนี้เขาจะดูเลขตรงนี้เป็นหลัก นี่คือการจูนจานที่ถูกต้องมีแค่นี้เองไม่มีอะไร ที่เราทำไม่ได้เราแค่ไม่รู้หลักการแค่นั้นเองพอรู้แล้วก็ ไม่ต้องเสียตังค์เสียครั้งเดียวจบกระบวนการ หมู่บ้านทำเลทองเขาภูดรบ้านฉาง ก็จบขบวนการแค่นี้สวัสดีครับ